เป็นไงบ้างครับปีนี้59แล้วครับเพิ่งผ่านวันเกิด
ครับเต็มแล้วครับตอนนี้ทุกก้าวคือเดินเข้าไปหาเลข6 <laughs> ไม่รู้สึกอะไรเลยคือยังจะบอกว่าอย่างนี้ฮะ พี่เป็นคนรู้สึก เหมือนเป็นเด็กนะใช้คำว่าเด็กเลยนะเพราะว่าพี่ไม่มีมุกไม่ใช่ไม่มีมุก ไม่มี ฟอร์ม หมายถึงว่าพี่ไม่ใช่เป็นคนที่จะต้องรู้สึกว่าฉันอายุเยอะแล้วฉันจะต้องวางตัวให้เป็นที่น่าเคารพเกรงขาม ไม่ฉันก็ยังคงทำตัวของฉันแบบนี้ฉันสนุก แล้วใครจะเคารพฉันก็ขอให้เคารพเพราะว่าฉันเป็นรุ่นพี่พอไม่ต้องมาเคารพเพราะฉันเป็นผู้อาวุโส <laughs> ฉันไม่ชอบฉันชอบแบบฉันเป็นรุ่นพี่พออะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็เลยมีความรู้สึกสนุกอะ ยังสนุกอยู่ยังแข็งแรงอยู่ยังทำงานได้วันละหลายๆงานยังคงใช้ชีวิตแบบที่อยากทำอย่างชอบอยู่ครับก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้รู้สึกว่า เดินเข้าไปหาเลข6แล้วมันจะต้องกังวลอะไรเพราะว่า ก็ยังสบายดีแข็งแรงดีอยู่แล้วก็มีงานทำเยอะๆสนุกดีครับ
เรียกว่า ชมพูฟรุตตี้ยังฟิตปัง
ปังเลยครับ ไม่ใช่แค่เตะปี๊บนะครับเตะเสาไฟฟ้าก็ได้ครับนี่แต่ว่าต้องรองเท้าหนาหน่อย
คือเรียกว่าเราไม่ยอมแก่
ไม่เรียกว่าไม่ยอมนะ คือถ้าจะแก่ก็ไม่ว่าแต่มันไม่แก่เองอ่ะเข้าใจป่ะ
คือจะบอกว่าเราหน้าเด็ก
คือ ในใจด้วยไงคือความรู้สึกพี่มีความรู้สึกว่าโลกมันยังสนุกอยู่ มันยังสนุกอยู่มันยังมีอะไรน่าสนใจเรื่องต่างๆสิ่งใหม่ๆเทคโนโลยีเพลงใหม่ๆศิลปินใหม่ๆเฮ้ยมันดีไปหมดเลยอ่ะหนังทุกวันนี้มันดูแล้วยังก็แบบเฮ้ยมันคือเรื่องจริงเมื่อก่อนหนังมันยังมีเอฟเฟกต์ที่เราดูแล้วเราจับได้เดี๋ยวนี้จับไม่ได้
มีในหมด
คือเพราะงั้นมันก็เลยมีความรู้สึกว่าโลกมันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ตลอดเวลา นะครับหรือบางทีเรื่องไม่ดีก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้น ไม่ได้ดีใจไปกับเขาด้วยแต่ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นว่ามันจะจบยังไงอยากให้มันจบดีๆ ก็คือแปลว่าในเรื่องในชีวิตมันมีอะไรให้เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็ น่าสนเขาเรียกน่าติดตามตื่นเต้น อยากรู้ว่ามันตอนต่อไปจะเป็นยังไงเทคโนโลยีต่อไปจะเป็นยังไงเอ๊ะอีกสัก10 ปีมันจะมีเทคโนโลยีใหม่แบบไหน ประเภทว่าเฮ้ย แขน มันแขนขาด เอ้ยเขาทอได้เลยถักออกมาปุ๊บเป็นแขนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยหรือว่าคือพี่เคยคิดพี่เป็นคนชอบไอที พี่เคยคิดว่าอีกหน่อยการรักษาโรคมันจะเป็นแค่เรานอนอยู่บนเตียง แล้วก็มีเครื่องสแกนและผ่านไป พอมันสแกนแล้วรู้ว่าตรงไหนเจ็บป่วยยังไง DNA หรือว่า มันบึกสึกหรอมันเสียยังไงพอตอนสแกนกลับ มันก็จัดเรียง
ทำให้
ดันระดับนาโนเลย
อ่า
ระดับอะตอมเลยอะไรแบบนั้นคือพอมันสแกนกลับปั๊บมันก็ แล้วก็จบหายป่วยอะไรอย่างนี้ พี่คิดแบบนี้พี่ว่ามันต้องมีสักวันอยากจะอยู่ให้ถึงวันนั้นเพราะว่าจะได้ใช้
อ่ะจริงๆลูกๆว่าไงบ้างเหมือนกับพ่อ ไม่ยอมแก่ยังวัยรุ่นตลอด
ลูกก็ดีครับลูกก็ชอบลูกก็บอกว่าก็ดีแล้วเพราะว่า มันไม่จำเป็นนะว่าอายุเราเยอะแล้วเราจะต้องทำตัวเยอะ ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปสมัยนี้ คนแก่ไม่ต้องแก่ก็ได้ไงสมัยก่อนคนแก่ไม่ได้ต้องทำตัวแก่เดี๋ยวเขาจะมาถอนงอกเอาเขาจะไม่เคารพพี่บอกเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเคารพกันที่อายุมากมากกว่าไหมมันน่าจะเคารพกันที่ความเป็นของบุคคลนั้นเช่นบางทีถ้าสมมติพี่ไปเจอเด็กที่รุ่นน้อยอายุน้อยกว่าหรือแบบเด็กที่แบบมันมีอะไรที่เราน่า นับถือเขาเราก็นับถือเขาได้ไม่จำเป็นต้องนับถือที่อายุ คือคนเรามันน่าจะนับถือกันที่ความเป็นคนของคนคนนั้นว่ามันน่านับถือไหมเพราะฉะนั้นเมื่อมีอายุมากก็ไม่ได้แปลว่าต้องทำตัวแก่แต่ควรทำตัวให้น่านับถือ
อืมเห็นพี่ภูอยากกินอะไรก็กินอยากไปไหนก็ไปเที่ยวหมดทุกอย่าง
ครับ ก็ใช่สิครับ คือ สุขภาพเนี่ยเคยเสียจริงๆแล้วก็ได้ดูแลจนกระทั่งสุขภาพมันกลับมาดีพอกลับมาดีเรา พี่พูดอย่างนี้แล้วกันพี่รู้วิธี ทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว พี่ก็เลยรู้ว่าการที่เราจะกินอะไรเนี่ยกินได้นะไม่ได้หมายความว่าต้องกลัวต้องลดต้องงด ไม่ต้องลดก็ได้ถ้าอยากกินกินไปเลยแต่เมื่อถึงเวลาที่ร่างกายเริ่มรู้สึกว่า มันเข้าไปเยอะแล้ว มันเอาออกไม่หมดแล้วก็ค่อยๆชะลอแล้วก็เอามันออกพอมันออกไปหมดแล้วร่างกายเริ่มแบบเบาอีกก็กลับไปกินใหม่ อันนี้หมอแนะนำ มันก็เข้ากับสูตร fasting อ่ะ คือถ้าเกิดว่าเราอยากกินเราก็กินแต่มันยากตรงที่ว่าพอเวลาเราเริ่มรู้สึกว่ามันพอแล้วเนี่ย คุมได้ไหมอย่าตามใจปากมากเกินไปเพราะงั้นเวลาตามใจก็ตามใจเวลาที่ต้องฝืนมันก็ต้องฝืนก็คุมตัวเองให้ได้
ทำไมถึงเราคิดว่าอ่ะมันต้องปรับละมันต้องถึงเวลาที่ต้องปรับต้องเปลี่ยนละ
คือ หมายถึงเปลี่ยนจากตอนโทรมหรือเปลี่ยนจากตอนที่
อ่ะตอนที่แบบว่าเหมือนกับว่าเราทรุดเราโทรมเราแบบ
ตอนนั้นมันคือ ด้วยความที่พี่เล่นดนตรีตั้งแต่เด็ก15นี่พี่เล่นไนท์คลับพี่เล่นโฟกซองละแล้วพี่ก็นอนดึก เรียนหนังสือด้วยไปทำงานด้วยกลับมานอนไม่พอพอ18เข้าวงฟรุตตี้หลังจากนั้นก็เล่นไนท์คลับ นอนดึกพอออกอัลบั้มแล้วจนกระทั่งเลิกเล่นไนท์คลับก็ไปเล่นทัวร์คอนเสิร์ตก็มีงานคอนเสิร์ตเดือนละ 20-30 งานสมัยก่อนถือว่าเยอะมากเพราะว่าไม่ได้ขึ้นเครื่อง ไปต่างจังหวัดตลอด ใช่ครับแล้วก็ ใช้ชีวิตแบบหักโหม ข้าวปลาไม่ค่อยกินนอนพักผ่อนไม่พอแล้วพออายุ30กว่าก็มาบริหาร พอมาอยู่ฝ่ายบริหารก็ต้องนอนดึกเพราะว่ามันก็ทำงานกลางคืน
เครียดอีก
ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ออก 30-40 เป็นช่วงที่แบบสุขภาพเริ่มไม่ดี จาก40เนี่ยเริ่มแย่ แล้วก็เลยเอ๊ะทำไงดีไม่อยากแก่ แต่ก็ มัน เขาเรียกว่าอะไรเราก็นึกว่ามันต้องตามวัย จนกระทั่งพออายุสัก49ถึงได้มารู้แล้วก็คุยกับหมอตรวจสุขภาพแล้วก็ไปเจออ๋อเรามีสิ่งที่สามารถช่วยอันนี้ไม่อยากขายของแค่แนะนำว่าก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพคือสิ่งที่หมอแนะนำมาถูกต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ นอนดึกก็ได้แต่ต้องมานอนเก็บเอาตอนบ่ายตอนเย็นอีกทีอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้ร่างกายมันติดลบเยอะไป กินอาหารที่เป็นประโยชน์ให้มากพออะไรที่ไม่เป็นประโยชน์แต่อร่อยก็กินได้แต่ก็ไปออกกำลังกายเพื่อจะเบิร์นมัน ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยร่างกายมันก็จะค่อนข้างแข็งแรงในขณะเดียวกันถ้าเผื่อว่าลดสิ่งที่เป็นโทษในระยะเวลาหนึ่งพอร่างกายมันเริ่มเบาแล้วมันจะกลับมารักษาตัวเองได้เหมือนตอนเราเป็นหนุ่มๆหรือถ้าแบบมีอาหารเสริมอะไรดีๆก็รับประทานหารับประทานกันได้อายุเยอะแล้วอย่ายิง อย่าไปแบบดื้อ คือพี่เคยดื้อพี่เป็นคนที่แบบ ไม่เห็นจำเป็นเลยอะไรเพราะพี่เป็นคนผอมแข็งแรงพออายุ40ไปตรวจมันนี่คอเลสเตอรอลท่วมเลย นะ279เกือบ280นี่เกือบ300แล้วผอมๆอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เราอยากอยู่นานๆอ่ะแล้วเราก็ไม่อยากอยู่แบบ ง่อยๆอ่ะ อยู่แบบไปไหนไม่ได้อย่าอยู่เลยเพราะงั้นอยู่ก็ต้องแข็งแรงก็เลยเริ่มกลับมาดูแล พอเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงแล้วแล้วเรารู้เคล็ดลับแล้วว่าอ๋อมันก็ทำแบบเนี้ย ใช้ชีวิตแบบสายกลางอ่ะจะบวกจะลบนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่อย่าให้มันไปข้างใดข้างหนึ่งสุดโต่งรักษาสุขภาพดีมากเกินไปก็ไม่ดีนะ ลุยๆบ้างร่างกายมันจะได้มีภูมิ อย่างเงี้ยเพราะงั้นเมื่อเรารู้สึกว่าเราเข้าใจละวิธีดูแลร่างกายแล้วตอนนี้ร่างกายก็แข็งแรงดี ก็เลยมีความมั่นใจแล้วก็อยากทำอะไรอยากกินอะไรอยากไปไหน ก็ทำ
หรือว่าเอาที่มีความสุข
ที่มันไม่ได้ไปทำบนหัวใครเขาอะใช่ไหมจะได้ไม่หนักหัวเขา
เอออาจจะว่าเหมือนกับตอนนี้ต้องออกกำลังกายต้องอะไรไหมพี่
พี่ตีแบดครับพี่ตีแบดวันอังคารวันพฤหัส แล้วก็บางทีก็วิ่งสายพานเดินจากปั่นจักรยาน หรือเวลาที่พี่ร้องเพลงจริงๆเวลาที่พี่ร้องเพลงคือเวลาที่พี่ออกกำลังนะ พี่กระโดดพี่ร้องพี่ใช้โอ้แบบแล้ว energy แบบ พี่ร้องเพลงเนี่ยถ้าใส่สูทอย่างเงี้ยเปียกถึงสูทนะ เปียกทั้งตัวด้วยนะ
เขาเรียกออกทุกส่วน
แจ็ค เก็ตเนี่ยใช่เหงื่อจะออกมากเพราะงั้นพี่ออกกำลังได้ตลอดเวลาแม้กระทั่งเวลาร้องเพลงหรือทำงาน
เรียกว่าเราอยากซ่อมแซมในส่วนที่ผ่านๆมาที่เราละเลย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็คือการได้ใช้ร่างกายเนี่ย กับการได้ให้มันพักแล้วการได้กินให้มันมีอาหารที่เป็นประโยชน์เนี่ยมันก็คือส่วนผสมที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง
ครับอ่ะพอจะขึ้นเลข6มันยากไหมกับการที่มาซ่อมแซมที่เสียไปที่สึกหรอไป
พี่ว่าไม่ยากนะจริงๆแล้วพี่ขึ้นเลข 5ที่พี่เริ่มเจอแล้วเริ่มทำจริงๆแต่จริงๆเป็นคนชอบออกกำลังกายช่วง20กว่า30กว่าก็ตีแบดพอเริ่ม40ก็เริ่มเจ็บเข่าก็ไม่ค่อยได้ตีตอนนั้นนะถึงแย่ แต่พอไปเจอวิธีเข้าพอดูแลให้เราหายเจ็บได้หายเข่าเจ็บแล้วไปออกกำลังกายได้มันก็เริ่มกลับมาฟิต
อ่าไอ้ภูขาวันนี้มาร่วมพิธีไหว้ครูครอบครู
ครับ
เป็นไงบ้าง
ครอบครูเรียบร้อยแล้ว ครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึกเราที่ได้มาวันนี้
ก็ทุกครั้งคือพี่คิดว่าที่นี่เป็นเหมือนกับ บ้านของครูอ่ะ การมาไหว้ครูการมาสวัสดีก็คือการมาเคารพผู้ใหญ่
ค่ะ
นะครับแล้วการที่ได้ครอบครูก็เหมือนกับการได้มารับพร ได้มารับคำอวยพร ที่จะทำให้ เรามี บารมี มี สิ่งดีๆเกิดขึ้น
ค่ะ
ใช้ชีวิตได้ ราบรื่น
อืมจริงรู้ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะกับอาชีพของเรา
แล้วแต่มุมมองนะสำหรับพี่มันสำคัญทางใจ
อ่า
คืออย่าไปคิดเป็นเรื่องงมงายว่าทำแล้วมันจะมีอภินิหารไม่ใช่ คือมันเป็นมารยาทมากกว่าการมีพิธีไหว้ครูก็คือมาเคารพครู แล้วก็การที่เราเคารพครูเราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ใช้ได้นะเรามีสัมมาคารวะมีการเคารพผู้ใหญ่ แล้วการที่เราเป็นคนที่ใช้ได้หรือเรามีความอ่อนน้อมมีความถ่อมตนมีความเคารพต่อครู ก็จะได้รับความเมตตาจากคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มันก็สำคัญตรงนี้สำคัญตรงที่ว่าการที่เรามาก็เป็นการแสดงออกถึงความเป็นคนที่ยอมรับในบุญคุณของครูครูไม่ได้หมายความว่าเป็นครูท่านนี้หรือครูท่านไหนอาจจะหมายถึงครูทั้งหมดในชีวิต ที่เราเคยได้รับความรู้มาการที่เราจะกตัญญูต่อครูก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหาย ไม่ได้หมายความว่าบางที คน บางคนหรือว่าคนรุ่นใหม่อาจจะคิดว่า มันงมงายพี่ก็บอกก็นี่ถึงบอกว่าแล้วแต่ความคิด ก็คนที่เขามีความเชื่อมีความรู้สึกว่ามันดีทำแล้วเขาก็ดีต่อใจส่วนคนที่เขาไม่เห็นว่ามันสำคัญก็อาจจะไม่จำเป็น ก็ไม่เป็นไร ก็อยู่ที่ว่า ใครมองว่าทำอะไรดีแล้วเป็นประโยชน์กับตัวเองก็ทำ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ